สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาให้ข้าวหมาคือเก่าครับ มื้อนี้เริ่มคุ้นแล้วครับผม จับได้บายได้แล้ว ครับ หมาน้อย หมาจรจัดที่เคยลงในคลิปนะครับ ตอนนี้คุ้นแล้ว จับได้บายได้คู่โตนะครับ แต่ว่าก็ยังบ่อ้วน ก็จ่อยอยู่ ครับผม อันนี้ตัวคาเปครับ ตัวคาเป รถจะเหยียบมันเนาะครับ ครับผมเดี๋ยว ผมจะเอาเข่าไปมันครับผม บรรยากาศกลางทุ่งครับอันนี้เป็นเน็ตหน้าปังครับเจ้าของหน้าเป็นเน็ตหน้าปัง อันนี้ครับสาเพิ่น สาใหญ่ลูกหินเพิ่นเนาะครับ ผมสิเทเข้าให้มัน อันนี้จับได้บายได้ ครับคุ้นแล้วครับคุ้นแล้ว นะฮะ กินแบบ <laughs> แย่งกันกินเลยครับ พร้อมเลย ครับตัวเป๊ะๆนี่กินอยู่ตัวเดียว กินกินเลยครับ โอ้ยบ่อิ่มเลยครับ เห็นแล้วก็รู้ตนเนาะครับก็เลยเอาของมาให้ กันบ่มาก็ย้านบ่ได้กิน อันนี้ผม บ่ได้มาสองวันครับ พร้อมเลย ผมบ่ได้เอามาให้ติดภารกิจอยู่ทางบ้านเนาะ ให้ตัวคาเฟ่ได้กินหน่อยก็มู บ่อิ่มเลยครับมันนี้ ว่าน้ำมาหลายเติบอยู่ ครับเดี๋ยวมื้อน้ำมาใหม่ ก็ติดตามไปเรื่อยๆเนาะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาของไม่มันเรื่อยๆเดี๋ยวติดท้ายลงคลิปเรื่อยๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด แชร์กดติดตามเนาะครับผม เป็นกำลังแรงใจ ให้กับ ช่องเคนแคนทองเนาะครับผม ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ